I am finally free. Run away, run away. I'm attack. Run away, run away. Go chase yourself.
เฮ้ย สวัสดีครับ ก็กลับมาต่อกับ Minecraft Pixelmon อืม แขนเว้ย แม่งเอ้ย โอ้ย กว่าจะมามาได้นะ แม่งต้องทำใหม่ โอ้ย ก็ขอโทษนะ ต้องหายไปนานก็ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะครับ ก็อาจจะอัพคลิปช้าไปหน่อย ก็ถ้าใครที่ติดตามก็ขออภัยด้วยนะครับ มา วันนี้ไม่ยอมอ่ะ เอาการ์ดอนให้ได้เลย แม่งเอ้ย เฮ้ย แฟน เฮ้ย เดี๋ยวผมขอเดินทางนะ ไปเจอกันตรงนู้นเลยแล้วกัน รีเสิร์ช เอ็ม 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 อะไรของมันเนี่ย ตรงที่ผมตายเนี่ยผมจำได้เลยนะ มันขึ้นหัวกะโหลกเลยนั่นนั่นนั่นหัวกะโหลกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ไหน ขึ้นไหม ไอเดทเดทนี่ไงลาด เดทอะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง เอาเสียงก็ดัง อยู่ดีก็ดัง โอ้ย โอเคครับ ไปเจอกันตรงนู้นเลยแล้วกันนะ เฮ้ย หมันไส้ อืม ระหว่างทางผมก็เก็บเวลมาด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว แค้นครับ เฮ้ย โง่ความโง่ตัวเองแท้ๆเลยนะ <laughs> แม่งว่าตัวเองเนี่ย โอเค บินแม่งกลางสายฝนเนี่ย สูงเจ็ดร้อยเมตรอะ เจ็ดร้อยกว่าบล็อกนะฮะ แปดร้อยกว่าแล้ว ยาวไป เอากระตุกอีก จะออกนอกโลกวะเนี่ย งานนี้ ไม่ใช่ออกตายนอกโลกอีกนะฮะ อ๋อ พอละ เก้าร้อยกว่าแล้วฮะ ลดลงหน่อยก็ดีครับผม โอเค อีกไกลเลยครับ ก็พอมาได้ประมาณสักหน่อยผมก็ถ่ายให้แล้วกันนะฮะ พายุหิมะ โอเค ผมจะคุมระดับไว้ที่หกร้อยแล้วกัน คุมระดับไว้ที่หกร้อยนะฮะ เอ๊ะ ไปตรงหัวกะโหลกอ่ะ จะลบทิ้งแล้ว อุบาทตายจริง <laughs> ลบหัวกะโหลก คุมระดับไปที่หกร้อยครับ โอ้ย เหนื่อยฮะ และแล้วนะครับผม อะไรอะ การ การก๊าซ การกาก๊าซ <laughs> อะไรเนี่ย ไอตัวหมัด ผมก็ได้อะไรพันช์ น่าจะเป็นหมัดพลังดึงดูดมาแล้วนะครับผม อะไรไม่รู้พันพัน น่าจะแรงนะ อ่ะ เจ็ดร้อยแล้ว คุมระดับกลายเป็นเจ็ดร้อยแล้ว โอเค บินกลางทะเลนะครับ เจอแต่หิมะครับ ต้องจับการ์ดอนให้ได้อะ เป็นไงเป็นกันอะ ไม่ใช่ฆ่าการ์ดอนตายนะ โอ้ เป็นตัวเมียด้วยครับ เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยว่ามันคือตัวเมีย โอ้โห ตัวเมีย <laughs> ไม่เป็นไรนะ ตัวเมียก็ดี อยากได้ชายนี่ฮะ ไม่รู้ทำชายนี่ยังไงฮะ ชายนี่ดิซาดอนสีดำเนี่ย อยากได้มาก ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ มันก็ต้องมีวิธีทำสินะฮะ ใช่ป่ะครับ อย่าง อ่า ตัวอะไรนะ เจ้าเกราดอสยังต้องเอาลงไฟ และดิซาดอนมันจะทำยังไงฮะ เอาไปอาบลาวาแล้วครับ ไม่ ไม่ ไม่แน่ ผมเอาลงลาวา มันก็เหมือนไม่เห็นจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกแดงดำเลย สีเท่าเดิม หรือว่าไชนี่เป็นโปเกมอนหายากเหรอ แต่เฉพาะเจ้าเกราดอสที่สามารถทำได้ มันใช่พายุหิมะปะเนี่ย ลองลงระดับดูแล้วกันนะ เฮ้ย ลงเรื่อยๆเลย ห้าร้อยกว่าแล้ว คงระดับไว้ก่อนนะ ขอคงระดับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ อีกยาวไกลครับ โอ้โห ฟ้าก็ผ่านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลดจุดจุดหมาย ไม่ใช่ปลดจุดหมายเลยดีกว่านะ จุดหมาย โอเค โอเค ก็เหมือนว่าจะใกล้ถึงแล้วฮะ เห็นไหม ผมเริ่มลดระดับลงแล้ว พอลดแล้วหิมะหายเลย เฮ้ย รู้สึกพื้นหายด้วยนะ <laughs> ไม่หายว่ะ โอเค โหลดแล้ว โอ้ย ในที่สุดครับ มาถึงสักที มันไส้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลบ ลบทิ้งก่อน ลบทิ้งก่อน เวย์พอยต์ รำคาญตา ลบทิ้งเลย มันไส้ มา กาดงกาดอน ออกมาได้แล้ว รออยู่ รออยู่ มา จะออกไหม สักหมันไส้ครับ มืด มืดดิ ฝนมันตกไม่ทั่วฟ้าใช่ไหม นั่นไง ตกไม่ทั่วฟ้าครับ มันไส้กาดอนไม่เกิด มาเที่ยวซาวาน่าก่อนก็ได้ครับ เอา part นี้มันจับกาดอนแม่งเลยนะ โอเค หาไวชมอนก่อนนะ เกิดไหมครับไวชมอน เจอแต่เฮกานิ มา มาบินเที่ยวแถวนี้ก่อน ไอ้นั่นอาจจะเกิด Deep Ocean อยู่ไหน เดี๋ยวผมขอว่ายน้ำก่อนแล้วกันนะ ลงจอดตรงนี้ก่อนเลย อุ้ยไม่ไหว ไม่ไหวครับ มา ลาพาร์ท ลาพาร์ทไม่ได้เก็บเวลลาพาร์ทเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ยังให้ไลจูอยู่ เอ๊ะ ไหนครับ ดี เซอร์ ไม่ใช่เจออยู่แถวๆเดียวกันนะผม อืม มืดพอดี โอ้ย อ่า เจอ อยู่ตรงดีฟแล้วครับผม Kyogre ก็เกิดตอนคืนเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมรอเลย รอแม่งตรงนี้แหละ อะไรครับ ใต้น้ำนั้น เป็นก้อนเลยนะครับผม เยดำรอเลย ไหน Deep Ocean ถ้าเกิดมันก็น่าจะมีเตือนนะ มีปะ ดำหา Ocean อยู่เลยครับ ดำต่อครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมเกิดนะ โอเค ก็ Deep Ocean อยู่เหมือนเดิม โอเค ผมจะรอแม่งอยู่ตรงนี้ฮะกลางคืนนะครับ จับไม่ได้เลยนะฮะ หลาย part แล้ว ผมจะได้จับเทพตัวอื่นนะคีนะผม คงจะเกิดนะ ตรงนี้ลึก ยิ่งลึกๆอยู่ด้วย อ๋อ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ หาไม่เจอครับ เมื่อกี้เหมือนจะขึ้นแล้วนะครับผม นะ มา มา ฟึบ ดำเลย เอ้ย ทำไมไม่เห็นเจออะไรเลยฮะ พวกฟอสซงฟอสซิลก็อยากได้มากเลย เอมา เจอกูแน่ ตัวอะไรดีครับผม ขอใช้เจ้านี่ก่อนเลยฮะ ท้าไฟไปเลยครับ ไม่ได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับผม ท้าไฟครับ โอ้โหกระตุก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  โอเค เจ็ดสิบเลยครับผม งั้นขอนี่ก่อนเลย มัดพลังดูดซักเกอร์พัน เฮ้ยใช้ไม่ได้อะชกไป โอ้เกือบตายครับผม แย่แม่งตีแรงมากเลยครับ อะไรดีฮะ Fast Ball อุ้ย อะไรวะ Ultra Ball ไม่ใช่มองมันมันตีเราตายเลยนะผม โอเคดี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 อยู่ที่มันยังไม่ตีเราตาย Ultra Ball ผมต้องจับไม่ได้ อู้ตายครับ โอ้ยตัวอะไรมาดีฮะ ธาตุน้ำเจอไรจูหน่อย Thunderbolt เออขี้แตก เฮกาลีแทงหน่อยครับ จับเลยเฮ้ย ความเร็วมันเยอะมาเนี่ย เฮ้ยผมไม่แน่ใจนะ ถ้าความเร็วจะได้ใช้ Fast Ball โอ้โหเกือบตายครับ Fast Ball โอ้ดีดีดีมันไม่ตี Fast Ball แม่งเอ้ย <laughs> จับได้ดิวะ โอ้ยขี้แตกครับโอ้ยตายแย่เอาหาย หายไปเลยครับผม อะไรวะ หนีหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีทำไม ไอ้บ้า หายไปแล้วครับ Kyogre อะไรวะ โอ้ย นี่ผมโดนตบขี้แตกมันก็หนีไปเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้ ขึ้นบกก่อนนะครับ โอ้โห ตบโดนตบขี้แตกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาคืน เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคเก็บลาพาสครับผม เดี๋ยวไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนครับไม่ไหว อะไรวะ โอ้ จับยากครับผม โอ้ย เครียดเลยฮะ โดนตบขี้แตกเลย หมั่นไส้ฮะ สามสิบแล้วฮะ บอดี้สแลม ขี้แตก จัดให้ Ultra Ball จับไอ้นี่แทนนี่ได้ ติดอยู่แล้ว นี่ไงโถ ไป โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ เครียดเลยจับไม่ได้ Master Ball ก็ craft ไม่ได้นะ craft ได้นี่ผมจะรีบหาวัตถุดิบ craft เลย เหมือนเหมือนผมไปอ่านมันเหมือนแบบจะต้องเก็บเอาครับในแบบพวกมันจะ อ่าเก็บในไหนนะไอ้พวกลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ยังสู้เขากันไม่ได้เลยนะ โอ้ยความหวังเดียวแล้วครับ ไป เราจะไปหา กาดอนครับผม อืมรอเราต้องใช้เวลารอนานนะผมเลยต้องตัดคลิปนะฮะ ไป desert ข้างๆตรงนี้ใช่ไหม โอเคใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ไอไอตอนนั้นก็ลืม save ไว้นะครับ โอเค desert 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 หา Desert Hill อ๋อจำได้นี่ไอเนินเนินแถวเนี้ยใช่เลย ใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่ด้วย โอเคใช่ด้วยไปบินหาเลย เกิดไหม จะเกิดไหม กาดอน อืมยังแค้นใจฮะไอเห็นสัญลักษณ์ตรงนั้นทีไร เศร้าใจทุกที อืม เกิดไหม ปรับ shader แม่งเลยหมันไส้ จะเกิดไหม พี่หมันไส้อะ เกิดปะ นี่ออกมาไกลแล้วไฟ สวรรค์หน้าก็อยู่ตรงนั้น เกิดปะเนี่ย รู้สึกผมรอนาน เกิดสักทีครับ ใช่โหเช้าแล้วด้วย มันสปอนตอนคืนไม่ใช่เหรอ หรือว่าตอนเช้าวะ รอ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 ครับ รอ บินหาก่อน ตัวอะไรเยอะแยะเลย เกิดไหม เกิดพวกเนี้ย กาดงกาดอนหาไม่เจอตัวใหญ่แท้ เกิดปะครับเนี่ย ตรงนี้อ่า desert เฉยๆนี่หว่า หมั่นไส้ครับ ไฟแม่งเนี่ย ยังไง ไงพวก สามเก้าเองเหรอ นี่ไง เจอกันหน่อยพวก Flamethrower โอ้โห Flame แล้ว รุนแรงเนี่ย Wing Attack นี่ไงขี้ไปดิ เออสี่สิบนะไฟ เจอหมัดพลังดึงดูดหน่อยฮะ Sucker Punch เอาทำไมมันยังมันยังเบาอยู่เลยฮะ Sucker Punch นี่ไงต่อยเขาให้ผีเหรอผีเหรอ อันนี้ไงอู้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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหตีรุนแรงครับตีรัวๆเลยเนี่ยท่าเมื่อกี้ เอามันไล่ให้เราออกครับ ไล่จู Thunderbolt นี่ขี้แตกแวะ หมั่นไส้ไม่ไหว หิวกินก่อน เกิดสักทีครับ หาคนไฟเลยนะ หมั่นไส้ หมั่นไส้ อะไร Flamethrower โอ้โหรุนแรงไงหมัดพลังดุดิ เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้โหดมากเลยครับผม นี่ไง อะกึก โอ้ยเครียดแบบ Water Seed ฝัง seed เข้าไปเพื่อจะได้ดูดเลือดครับผม Sleep ขี้แตก Thunderbolt Electric Ball ไอ้ ตายหมดแล้ว Bubble Beam นี่ขี้แตก ได้อะไรมาอีกก็ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหนึกว่ากาดอน โธ่ มา เราอยู่ เออเนี่ยแถวนี้แหละ เอ้ยมันตายกันหมดเลยว่า ไปตรงนั้นกลับมานี่จะทันนะครับ ไปตรงอ่า เมื่อไหร่จะเกิดครับกาดอน ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวขอกลับไปรักษาก่อนนะฮะ